สวัสดีค่ะ ไม่ได้ทำคลิปตั้งนานเลยนะคะ ช่วงที่แล้ววุ่นๆมาก ช่วงนี้ก็เพิ่งจะมีเวลาว่าง พอว่างปุ๊บเราก็เอฟไม้เลยค่ะ <laughs> ตัวนี้ไม่ใช่แคคตัสนะ เป็นไม้ตระกูล succulent แล้วก็ เอ่อ เขาเรียกว่าพืชอวบน้ำนะคะ ถ้าจะให้ยกตัวอย่างก็พวกกุหลาบหินอะไรอย่างนี้ เอฟมาทั้งหมดหกต้นไหมคะ แถมหนึ่งต้น แล้วก็เนี่ยหกต้นเจ็ดต้นยัดกันอยู่ในกล่องนี้ สภาพบูบี้นิดหน่อย ทำให้เราลุ้นว่าน้องจะอยู่ในสภาพดีไหมนะคะ <laughs> ไม่พูดพร่ำทำเพลงให้เสียเวลาแกะเลยดีกว่า มีความลุ้นตึกๆ <laughs> วงการแคคตัสช่วงนี้ก็แบบว่ามิจฉาชีพก็เยอะ ลูกค้าก็น้อยหวาดระแวง แม่ค้าก็ขายของยากนะคะ เราก็เลี้ยงเพื่อความพอใจ เลี้ยงเพื่อความสนุกก่อนช่วงนี้ ก็เลยไปปันใจให้พวก succulent มันสวยไง <laughs> ก็เป็นไม้ที่สวยอยู่ แล้วก็อยู่ในตระกูลคล้ายๆกัน อ่า แม่ค้าบอกมีของแถม มีของแถมจริงด้วย เปิดมาก็เจอของแถมเลยนะคะ แท้ๆ ของแถมน่ารักมากเลย อันนี้ดูดี เป็นคลิปหนีบกระดาษ เป็นรูปกระต่ายขาวกระต่ายดำ แล้วก็เป็นพอตต้นไม้เล็กๆ น่ารักน่ารัก เออ อ่า อ่า โอ้ ส่งทั้งกระถางด้วยนะคะ กระถางเท่านี้ <laughs> กระถางสองนิ้ว สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ค่ะ โอเค ปริมาณครบนะคะ ก็คือสั่งหกแถมหนึ่ง แล้วเราก็มาแกะดูกัน อันเนี้ยพูดตรงๆคือไม่รู้จักชื่อเขาหรอกนะ ดูเอฟมาเพราะว่าชอบ เพราะว่ารู้สึกว่า เออ มันน่าจะสวย ทรงมันสวยอะไรอย่างนี้ มันก็จะมีต้นตั้งแต่ไม่ถึงร้อยนะคะ จนถึงร้อยกว่าบาท ร้อยนิดๆแหละ เราไม่ค่อยเอฟของแพงเท่าไหร่ เพราะว่าเราเพิ่งเริ่มเลี้ยงอันนี้ไง เรายังไม่รู้ เราก็เลยเอาถูกๆมาก่อน แต่ว่าประทับใจตอนนั้นที่ไปจตุจักรอะ ซื้อมาสามต้นอะ สวยทุกต้นเลย อ๋อ อันนี้อะไรไม่รู้ อุ๊ย ร่วง <laughs> หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ ก็ ก็ดี น่ารักดี สวยๆ หนึ่งต้น อุ๊ย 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 ล้ม นะ แล้วเรามาเลี้ยงอ่ะ ตัวที่เราซื้อมาจากจตุจักรนะ เดี๋ยวเราถ่ายรูปให้ดู มีอยู่ต้นหนึ่งตอนแรกอะบานเต็มกระถางหกนิ้วสวยมาก แต่โดนหอยทากกินไป <laughs> ก็เลยเหลืออยู่ครึ่งต้นนะคะ เสียใจ แต่ต้นอื่นคือสวยมาก เราก็เลยว่า เออ เดี๋ยวเราลองทำโต๊ะ succulent สักโต๊ะหนึ่งดีกว่า มันชื่อมันน่าจะยากกว่าพวกแคคตัสอีกนะ แล้วก็สกุลเขาก็มีเยอะมาก เราก็เลยเรื่องชื่อนี่ขอข้ามไปก่อน เอ๊ ตัวนี้ก็มีความสวยนะ มีปลายดำๆนิดนึง เป็นใบหนาๆอวบๆนะคะ อุ๊ย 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 ดินเลอะๆออกมานิดหน่อย อ่า นี่ นี่ เป็นใบหนาๆอวบๆนะคะ สวย สวย ตัวนี้ก็สวย อ่า อุ๊ย เออ คือว่าก็กระดินก็กระจัดกระจายก็ตามนั้นแหละเนาะ <laughs> ปึ๊บ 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 อืม เขาก็แพ็คมาดีนะ ตอนแรกคิดว่า เจ็ดต้นจะอยู่มากันยังไง แต่คือทุกต้นยืนมา <laughs> ด้วยความที่กระถางเขาเล็กเนาะ ถือว่าโอเคนะคะ สำหรับการแพ็กเกจจิ้ง โอ้ โอ้ นี่ตัวนี้น่าจะแพงที่สุดเลยนะตัวเนี้ย อ่า ก็สวยนะคะ สวย เหมือนกุหลาบดำอะไรประมาณนั้น ถ้าเราจำไม่ผิด เห็นใน ไอ จี มันเขียนประมาณ Black Rose อะไรประมาณนี้ค่ะ สวยดี อืม มา ผ่านไปสามต้นแล้วนะคะ ดูมาก็คือยังชอบทุกต้นสวย อ่า อันนี้ก็ตระกูลกุหลาบหิน โอ้ ต้นนี้แจก ต้นนี้แจก เขาเขียนป้ายมา <laughs> ก็คือใช่ไหมคะ บอกถ้า เอฟ ครบสามต้นก็จะสาม ก็จะ เอฟ ไม้แจกได้หนึ่งต้นนะคะ ไม้แจกก็สวยนะ นี่ ทรงคล้ายๆตัวนี้แต่เป็นสีเขียว นี่ ที่สำคัญคือเขาเขียนไว้ตรงนี้เลยว่าไม้แจกนะคะ เราก็ เอฟ สามต้นเราก็ได้แจกมาหนึ่งต้นก็เหมือนถูกลงไป <laughs> กี่บาทไม่รู้ standard ก็คือเริ่มที่ห้าสิบบาทอะถูกที่สุดของเขาอะห้าสิบบาทไม่มีด้วยเหมือนจะเจ็ดสิบ หกสิบ เจ็ดสิบอย่างนี้เลย อืม มันมีตัวที่ใบหยิกๆแล้วก็เป็นสีฟ้าๆบลูๆอ่ะ นี่รอลุ้นนะ ยังไม่เห็นเลย อ๋อ นี่ไง อันเนี้ยเราไปเห็นที่ร้านมา แล้วมันต้นใหญ่แล้วมันสวยมากอ่ะ มันเหมือนกุหลาบบ้าน กุหลาบผสมกะหล่ำอะค่ะ อันนี้สวยมาก อันนี้ก็แพงอยู่ หลักร้อย หลักร้อย เออ ดี ต้องมาเปลี่ยนกระถางนะคะ เปลี่ยนให้ไปอยู่กระถางหกนิ้วเลย พอแบบดินเยอะขึ้นเขาก็จะโตเร็วขึ้นนะคะ อันนี้มันเหมือนกระถางเพาะอ่ะ มันจะเป็นแค่ตัวขุยมะพร้าวหรือไม่ก็พีทมอสนะคะ เราต้องผสมดินลงไป แล้วน้องจะโตเร็วมากเลย นี่ตัวนี้เป็นคู่กันกับตัวใบกระหล่ำใบหยิกเมื่อกี้ แต่ตัวนี้จะออกสีบลูบลู ตัวนี้แพงกว่าตัวเขียว ตัวเขียวยังไม่ ตัวเขียวถูกกว่า นี่ สวยไหม จริงๆถ้าเขากางฟอร์มออกเขาจะสวยมากเลยนะ นี่ อันนึงก็อมฟ้าๆนะคะ อีกนึงก็เขียวสดใส โอ้ สวยทุกต้นเลย ต้นสุดท้ายแล้ว น่าจะเป็นคล้ายๆชุดนี้นะ เหมือนเราจะเอฟมาสองต้น สามต้นนะคะ ด้วยความชอบเป็นพิเศษ ดูท่าทางน้องแข็งแรงไม่น่าจะตายง่ายนะ แต่ถ้าปล่อยให้ตากฝนเหมือนช่วงของช่วงนี้ ช่วงนี้เชียงรายฝนตกนะคะ แล้วก็อากาศครึ้มๆ ทิ้งน้องทิ้งตอตากฝนมาสองวันสามวันแล้วเนี่ย วันนี้ยกเข้าร่มหมดเลย เพราะกะว่าคืนนี้ฝนจะต้องตกแน่นอนนะคะ ก็เลยยกเข้าร่ม เพราะเมื่อคืนนอนไม่หลับเลย อยากจะลุกมาดูต้นไม้ แต่ก็ไม่อยากออกจากผ้าห่มมันหนาว อ๋อ ตัวนี้เป็นแบบมีขน นี่ ตัวเนี้ยทรงมัน มัน มัน ชอบตรงที่มันมีขนอ่อนๆเนี่ย ขนอุยอุยอ่อนๆ ดูดิ สวยไหม โอ้ ครบแล้วนะคะ ไม้เจ็ดต้นของเรา เดี๋ยวซูมให้ดูนะ สวยมากเลย ชอบทุกต้น นี่ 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 ชอบทุกต้นเลย ตอนนี้ดู ดูแล้วจะรักตัวนี้มากกว่าเพื่อน <laughs> โอเค ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ White Hut Garden เอ่อ โอกาสหน้าก็จะมาอัปเดตคลิปให้บ่อยๆขึ้นตามช่วงเวลาที่ว่างนะคะ ขอบคุณค่ะ